แต่คุณวิเศษของพระองค์วันนั้นน่ะที่ท่านถือว่าท่านเป็นความสำเร็จในชีวิตท่านคือท่านบัญญัติศัพท์ภาษาไทย เก่งมากคิดภาษาไทย เมื่อตอนเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วท่านบอกการปกครองเนี่ยมันจะเปลี่ยนเฉพาะการบ้านการเมืองไม่ได้ต้องเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนภาษาด้วย เพราะฉะนั้นศัพท์หลายศัพท์ท่านบัญญัติคนไม่รู้แล้วนะอย่างคำว่ารัฐธรรมนูญนี่ท่านก็บัญญัติและที่ท่านพอใจมากคือคำว่าบริการเนี่ยท่านบอกนี่ดีมากเลย service แม้คำว่าวัฒนธรรมท่านก็บัญญัติท่านเป็นคนเก่งเรื่องบัญญัติศัพท์ เดิมทีเดียวเนี่ยนะครับพระองค์วันเนี่ยท่านเป็นลูกกรมหมื่นนราธิปประพันธ์พงศ์ไปถึงเป็นกรมพระซึ่งก่อนสมเด็จกรมยานรงราชานุภาพเป็นพี่น้องไล่ไล่ไล่เลี่ยกันมาแล้วก็กรมหมื่นนราธิปซึ่งทีหลังรัชกาลที่หกแล้วได้เป็นกรมพระเนี่ยท่านมีลูกหลายคนลูกสาวท่านสองคนเป็นคู่มั่นด้วยและเป็นพระมเหสีรัชกาลที่หกด้วยตัวท่านเองก็ ชอบแต่งละครอะไรต่างๆหม่อมเจ้าวันไวทยากรเนี่ยเป็นลูกหม่อมต่วนหม่อมต่วนก็เป็นละคร พ่อท่านก็อยากจะให้ลูกท่านเป็นหมอตั้งตั้งชื่อว่า ไวทยากร คนรู้จัก รุ่นแรกเรียกท่านไวยไวทยาไวทยะวิทยะคือแพทย์นั่นเองอันนี้ท่านสอบชิงทุนได้ที่หนึ่ง รัชกาลที่สี่ก็เปลี่ยนชื่อเป็นวันไวทยากร เป็นแพทย์ในทางหนังสือวันนะเนี่ยเรื่องหนังสือไปเรียนอังกฤษเข้า Public School แล้วก็สอบเข้าออกซฟอร์ด ท่านเก่งมากที่จบจากออกซฟอร์ด รู้สึกไปเรียนฝรั่งเศสต่อ เป็นผู้ที่มีความรู้ดี ก็จะเรียกว่าที่สุดในยุคนั้นกลับมารับราชการกระทรวงการต่างประเทศสมัยสมเด็จกรมพระยาเทวงศ์วโรปการเป็นเสนาบดีตอนนั้นก็เป็นหม่อมเจ้าวันไวทยากรแล้วท่านช่วยคิดศัพท์เนี่ยศัพท์ภาษาไทยต่างๆเนี่ยพระองค์วันท่านคิดเยอะเลยนะ ครั้งแรกท่านคิดที่กระทรวงต่างประเทศ ถวาย สมเด็จกรมพระยาเทวงศ์ ท่านเรียกกรมสมเด็จทุกคำเลยนะนับถือสมเด็จกรมพระยาเทวงศ์มากแต่ท่านไม่ชอบสมเด็จกรมพระยาดำรง อีกเรื่องหนึ่งเอาไว้เล่ากันทีหลังทีนี้ท่านเป็นคนหัวก้าวหน้านะแต่ว่าตอนที่รับราชการเนี่ยอายุยี่สิบกว่าก็ได้เป็นราชทูตที่อังกฤษแล้วในรัชกาลที่หกแต่ว่าท่านไปรักใคร่กับภรรยา ของญาติท่านท่านท่านแต่งงานแล้วนะภรรยาท่านคนแรกนี่เป็นหม่อมเจ้าเหมือนกันในสกุลกิติยากร รู้สึกมีลูกลูกชายด้วยคนหนึ่งแต่ท่านมารักหม่อมพร้อยหม่อมพร้อยนี่ก็เป็นหม่อมของท่านป่องท่านป่องนี่อ่าเป็นทูตทหารอยู่ที่ฝรั่งเศสหม่อมเจ้าอมรทัตแต่ท่านก็ไปไปแย่งเมีย ท่านป่องมาอยู่ที่อยู่ที่อังกฤษที่ตอนนั้นอังกฤษเขาถือมากเลยคนหย่าแล้วเนี่ยเข้าเข้าวังไม่ได้ตอนตอนเคร่งมากขนาดพระเจ้าแผ่นดินอังกฤษเองจะไปแต่งกับผู้หญิงที่หย่าแล้วยังต้องลาออกความผิดอันเนี้ยท่านเลยถูกเรียกกลับมาเมืองไทยปลายรัชกาลที่เจ็ดสมเด็จกรมยามรงก็เสียพระทัยมากเพราะนึกว่าท่านจะได้เป็นเสนาบดีต่อไปกระทรวงต่างประเทศแต่ว่าเผอิญในช่วงนั้นเนี่ยสมเด็จกรมยามท่านเสด็จอังกฤษเสด็จยุโรป หม่อมพร้อยก็เลยหาว่าสมเด็จกรมยามรงเนี่ยมาฟ้องถึงถูกเรียกตัวกลับนี่ผมท่านหญิงพิไลเล่าผมฟังเลยนะ ว่าหม่อมพร้อยเขียนจดหมายถึงท่านหญิงพิไลเลยบอกท่านหญิงเด็กพ่อท่านหญิงเนี่ยกับผมงอกแล้วนะ มันไม่ยุ่งเรื่องเด็กๆเขาอีกท่านไม่ชอบสมเด็จกรมยามรง นี่กลับมาตอนนั้นก็พระองค์เจ้าธานีนิวัฒน์เป็นเสนาบดีกระทรวงธรรมการท่านก็สงสารน้องชายให้ไปสอนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นทูตอังกฤษนะแต่ท่านภาษาไทยเก่งท่านสอนภาษาไทยนะครับแล้วตอนนั้นก็รัชกาลที่เจ็ดเนี่ยคนต้องการประชาธิปไตยกันมากท่านก็ออกหนังสือพิมพ์เลยหนังสือชื่อหนังสือประชาชาติเอาคุณกุหลาบสายประดิษฐ์มาเป็นบรรณาธิการ ก็เป็นหนังสือหัวก้าวหน้ามากพอเปลี่ยนแปลงการปกครองปั๊บ ท่านเป็นเจ้าองค์เดียวก็ว่าได้ที่สนับสนุนพวกคณะราษฎร นะราษฎรตอนนั้นไม่ค่อยแม่นในเรื่องประชาธิปไตยก็ได้เชิญท่านไปเป็นที่ปรึกษา เพราะรัฐธรรมนูญสองสี่เจ็ดห้านั้นห้ามหม่อมเจ้าเล่นการเมืองทุกทาง ก็มีทางเลี่ยงเป็นที่ปรึกษาไม่ได้เป็นสสประเภทหนึ่งประเภทสองไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเป็นที่ปรึกษา เจ้าคุณพหลดึงมานั้นท่านก็เลยเลิกเลิกออกหนังสือพิมพ์ก็ยกให้คุณกุหลาบสายประดิษฐ์ไปแล้วก็เป็นความดีความชอบของกุหลาบก็ยกที่ยกเรือนให้หลังหนึ่งอยู่ในซอยพระนางซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เป็นตั้งเป็นชื่อบ้าน ศรีบุรพาอยู่นี่ท่านประธานนี่เป็นเป็นที่ปรึกษาของเจ้าคุณพหล คือแต่ก่อนเนี่ยสมัยสมบูรณาญาสิราชเนี่ย เรามีที่ปรึกษากระทรวงต่างประเทศแม้จะจ้างฝรั่งทีนี้จะไม่ไม่จ้างฝรั่งก็จ้าง พระองค์วันนี่เป็นที่ปรึกษาช่วยแนะนำในเรื่องประชาธิปไตยต่างๆท่านก็ช่วยมากนี่พระเจ้าคุณพหลไปแล้วจอมพลปมาท่านก็รับใช้จอมพลปอีกนี่เมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วเนี่ย เลิกบรรดาศักดิ์ทั้งหมดแต่ก่อนนี้เจ้านายเนี่ยก็ทรงกรมกันก็ทรงกรมไม่ได้แต่ก็เลื่อนให้เป็นพระองค์เจ้า นี่ท่านเลือกหม่อมเจ้าวันเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวันไวทยากรจอมพลปเลื่อนแล้วทีหลังทำดีความชอบมากอย่างที่ผมบอกแล้วไงไม่มีการทรงกรมอีกต่อไปแล้วก็ขึ้นเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอขยับไปขั้นหนึ่งเพราะพระวรวงศ์เธอเนี่ยในภาษาอังกฤษใช้คำว่า His Highness ซึ่งมันเท่ากับพวกมหาราชาที่ที่อินเดียแต่ Royal Highness เนี่ยใช้เฉพาะเจ้าเจ้าฟ้าที่อังกฤษเท่านั้นเองพระองค์ท่านก็พอพระทัยมากได้เป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอในขณะที่พระองค์เจ้าธานีนั้นเป็นพี่ท่านในรัชกาลในรัชกาลที่หกก็ได้เลื่อนเป็นพระองค์เจ้าก็เป็นพระวรวงศ์เธอท่านเองพูดตาม ยศเจ้าแล้วท่านยศท่านสูงกว่าพระองค์ธานีนะเพราะเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอแล้วก็รับราชการเรื่อยมาทีหลังมาเป็นราชทูตอยู่ที่สหรัฐอเมริการัฐมนตรีต่างประเทศเป็นรองนายกรัฐมนตรีท่านรับใช้ใกล้ชิดกับแทบทุกรัฐบาลเมื่อพระเจ้าอยู่หัวองค์ที่แล้วมีงานบรมราชาภิเษกพระองค์ธานีก็ได้รับทรงกรมเป็นกรมเจ้าองค์แรกพระองค์เจ้าตั้งองค์แรกที่จะทรงกรมเป็นกรมหมื่นพิทยาราชพฤทธิยากรแล้วก็เจ้านายผู้ใหญ่ เป็นนั้นเหลืออยู่องค์เดียว ลูกรัชกาลที่ห้ากรมขุนชัยนาทนเรนทรก็เลยเป็นกรมพระนะตอนนี้ก็เจ้าก็กลับมาทรงกรมอีกทั้งที่จอมพลปแกเกลียดเรื่องกรมเรื่องบรรดาศักดิ์ก็กลับมามีทรงกรมหลังจากราชาภิเษกแล้วในหลวงกลับมาไอ้ตอนราชาภิเษกนั้นก็เลื่อนนะพ่อพระราชินีเป็นหม่อมเจ้านักขัดก็เลื่อนเป็นพระองค์เจ้านักขัดและทีหลังเสด็จกลับมาก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนทรงกรมอีกทีอภิรัฐมนตรีเวลานั้นก็มีกรมขุนชัยนาทเป็นกรมพระแล้วก็มีพระองค์อลงกตพระอลงกตนี่ท่านเป็นพระองค์เจ้ามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ดแล้วท่านเคยเป็นรองรองเสนาบดีก็ของทัพบกทีหลังก็มาเป็นอภิรัฐมนตรีองคมนตรีท่านก็ได้ได้เลื่อนทรงกรมด้วยเป็นกรมหมื่นอดิศรอุดมศักดิ์เพราะพ่อท่านเป็นกรมหลวงอดิศรอุดมเดชที่นี่เนี่ยพระองค์วันได้เลื่อนตอนนี้เป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นนราธิปประพันธ์พงศ์แล้วก็หม่อมเจ้าอีกองค์หนึ่งที่ได้เลื่อนมาเป็นพระองค์เจ้าก็ หม่อมเจ้าวิวัฒนชัยชัยยันได้เป็นพระองค์เจ้าวิวัฒน์นี่ผมเล่ามาหวังว่าคงไม่ผิดนะเกี่ยวเกี่ยวข้องพระองค์วันแต่คุณวิเศษของพระองค์วันนั้นน่ะที่ท่านถือว่าท่านเป็นความสำเร็จในชีวิตท่านที่ท่านบัญญัติศัพท์ภาษาไทย เก่งมากคิดภาษาไทย เมื่อตอนเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วท่านบอกการปกครองเนี่ยมันจะเปลี่ยนเฉพาะการบ้านการเมืองไม่ได้ต้องเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนภาษาด้วย เพราะฉะนั้นศัพท์หลายศัพท์ท่านบัญญัติคนไม่รู้แล้วนะอย่างคำว่ารัฐธรรมนูญนี่ท่านก็บัญญัติและที่ท่านพอใจมากคือคำว่าบริการเนี่ยท่านบอกนี่ดีมากเลย service แม้คำว่าวัฒนธรรมท่านก็บัญญัติท่านเป็นคนเก่งเรื่องบัญญัติศัพท์ เพราะฉะนั้นก็เมื่อตอนจอมพลปล้มราชมิตรสภาที่สมเด็จกรมยาลงเคยเป็นประธานก็มาตั้งราชมิตรสถานก็ให้พระองค์วันเป็นประธานให้รับใช้รัฐบาลมามีความเก่งกล้าในทางต่างประเทศในทางบัญญัติศัพท์ และทีหลังก็ได้มาเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วย ในช่วงสุดท้ายของชีวิตท่านเนี่ยก่อนออกจากธรรมศาสตร์เนี่ย ผมเป็นคนไปเชิญท่านมาเป็นนายกสยามสมาคมซึ่งท่านเคยเป็นแล้วสมัยสงครามสมัยสงครามเนี่ยสยามสมาคมก็กลัวจอมพลปจะได้งาน ช่วงธานีท่านก็เลยเสนอให้เอาพระวันมาเป็น มาเป็นนายกสยามสมาคมท่านก็เลยเปลี่ยนชื่อสยามสมาคมเลยเป็นสมาคมไทยแล้วก็เพื่อศึกษาความรู้ต่างๆพอพอหมดจอมพลปแล้วพระองค์ธานีกลับมาเป็นนายกแล้วก็เปลี่ยนชื่อกลับมาเป็นสยามสมาคมตามเดิม พระองค์พระองค์วันนี่ท่านเก่งแต่ว่าท่านอ่อนอ่อนผ่อนตามกับผู้มีอำนาจฝ่ายขวาถ้าจัดนี่ไม่ชอบเลย หาว่าหาว่าท่านไม่อยู่กับร่องรอยคุณเสนีเนี่ยไม่ไม่เรียกในกรมเลยนะเรียกในกลิ้งหาว่าท่านกลิ้งกระล่อนแต่ที่จริง ผมว่าคุณเสนีว่าเกินไปท่านไม่ใช่คนกลิ้งกระล่อนหรอกแต่ท่านเป็นคนอ่อนและเป็นคนพร้อมที่จะรับใช้เผด็จการแต่ไม่ได้เป็นประจบประแจงไม่ได้เป็นพวกตอแหลไม่เหมือนหลวงวิจิตรวาทการแต่ท่านพร้อมที่จะรับใช้ใครก็ตามที่เป็นมีอำนาจว่าตอนที่ท่านมาอยู่สยามสมาคมเนี่ยผมเป็นกรรมการเราประชุมกันทุกเดือนผมก็ทูลท่านนะให้ท่านเขียนอัตชีวประวัติท่านก็ไม่ไม่ยอมผมก็บอกงั้นนะให้ข้าพระเจ้าสัมภาษณ์เรื่องนี้ผมเคยทูลพระองค์ธานี พระองค์ธานีท่านทนผมตื้อไม่ได้ท่านก็เขียนอัตชีวประวัติของท่านตอนพระชนแปดสิบสี่เขียนชื่อว่าเจ็ดรอบชีวิต เช่นเดียวกันจากคุณอุมาจะทนนี่ผมก็ตื้อให้ท่านเขียนอัตชีวประวัติที่นั้นท่านก็เขียนพื้นความหลังแต่พระองค์วันนี้ท่านไม่ยอมเขียนเลยท่านอาจจะไม่อยากมีหลายๆอย่างท่านไม่อยากเปิดเผยถ้าอ่านหนังสือนะจูดิสโต จูดิสโตนี่เคยเป็นทำงานสถานทูตอังกฤษ ทีหลังกลับไปอังกฤษทำทำงาน บี บี ซี เขาแต่งประวัติเมืองไทยนั่นคือ From Siam to Thailand เนี่ย เอาเอกสารอังกฤษ เป็นพื้นฐานโอ้โหเอกสารอังกฤษเวลานี้โจมตีพระองค์วันไม่มีดีเลยแล้วแต่คุณจะมองในแง่ไหน แต่ผมเองนะผมเห็นว่าพระองค์วันท่านมีทั้งจุดเด่นจุดด้อย มีความสามารถ แต่ว่าท่านพร้อมจะรับใช้เผด็จการท่านไม่ถึงกับกลิ้งกระล่อนผมว่าท่านเป็นคนดีพอสมควรมีความรู้ดีหาคนเปรียบเทียบยากในเรื่องคุณค่าความรู้ แองจีโบราณเขาบอกหนามแหลมไม่มีใครเสียมเนี่ยท่านเป็นหนามแหลม ท่านศึกษาอยู่ที่อังกฤษ ท่านก็เรียนภาษาละตินภาษากรีก แล้วเสร็จแล้วก็ข้ามไปเรียนภาษาเยอรมันด้วย ภาษาฝรั่งเศสด้วยภาษาท่านรู้หลายภาษา แล้วเรื่องบัญญัติศัพท์เนี่ยท่านก็ดูเลยแต่ท่านบอกเอาหลักเยอรมันเป็นหลักมีคำต่อท้ายลงท้ายอะไรเนี่ยท่านใช้หลักพวกนี้ แล้วก็มาบัญญัติศัพท์เป็นคนคือท่านเป็นอาชีพภาพในทางภาษาหาหาหาตัวจับไม่ได้เลยแล้วท่านเก่งท่านบอกศัพท์ที่บัญญัติไปเนี่ยก็ต้องดูที่คนเขาใช้ไหมถ้าไม่ใช้ก็ต้องเลิก อย่างคำว่า culture เนี่ยสมัยจอมพลปเนี่ยตื่นเต้นมากเรื่อง culture ท่านก็บัญญัติคำว่าพฤติธรรมพฤติธรรมเสร็จแล้วก็คนไม่เรียกท่านก็เลยเปลี่ยนเป็นวัฒนธรรมเหมือนสมัยอาจารย์ปรีดีพนมยงค์เปลี่ยนรัฐธรรมนูญฉบับสองสี่แปดแปด ให้มีสภาสูง ให้เรียกพุทธสภาไม่ไม่ติดเพราะว่าพุทธะเนี่ยคนหลายๆหาว่าหาหาว่าไม่ไม่ได้เรื่องใดราวพอทีหลังมาเปลี่ยนเป็นวุฒิสภาเออคำว่าวุฒิเนี่ยติด พุทธะนี่ไม่ติดภาษาไทยมันพึ่งภาษาบาลีก็ดีสันสกฤตก็ดีแต่มันต้องดูด้วยว่าอะไร คล่องปากคนไทยอะไรไม่คล่องปากคนไทย